โอเคก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมวิดีโอนี้ผมจะมาลองใช้จอย X3 นะครับเกมแนวที่เราทดลองเล่นนะครับวันนี้จะเป็นเกมแข่งรถเกมที่ผมโหลดมานะครับ11 เกมนะครับเกมไหนที่เล่นได้บ้างแล้วก็เล่นได้แล้วจะสามารถ control ได้ 100% ไหมนะครับผมก่อนอื่นนะครับให้เราไปทำการเชื่อมต่อก่อนเปิดบลูทูธนะครับแล้วก็ไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะเรามาที่การตั้งค่าเพิ่มเติมแล้วนะครับตรงนี้สำหรับมือถือ Android แล้วตามคู่มือจะเป็นกดปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม X ค้างไว้หรือกดพร้อมกันให้ไฟมันกระพริบแบบนี้จากนั้นกดค้นหาที่มือถือของเรานะครับก็ดูว่าจะเจอไหมนะครับผมโอเคตอนนี้จอย X3 มาแล้วนะครับขึ้นเป็นชื่อจอย X3 แล้วก็กดเข้าไปเพื่อทำการจับคู่รอสักครู่หนึ่งเนื่องจากว่าเป็นการเชื่อมต่อครั้งแรกตอนนี้เหมือนมือถือบอกว่าจอยอยู่ไกลนะครับเดี๋ยวเราลอง connect ใหม่อีกรอบนึงก็ให้สิทธิ์กดจับคู่ไปตอนนี้จอยได้แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ใช้ Oppo นะเนื่องจากว่ามีน้องคนหนึ่งเนาะได้แนะนำเข้ามาว่า Oppo หากเราจะทำการเชื่อมต่อนะครับให้กดปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม R1 นะแต่ว่าผมลองไปกดแล้วมันไม่สามารถทำได้นะครับใครที่ใช้ Oppo นะครับลองใช้ดูนะหากมีจอย X3 นะครับลองกดปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม R1 นะครับชื่อของตัวอุปกรณ์มันจะชื่อว่า Controller Xbox นะครับประมาณนั้นเนาะหากใครใช้ Oppo นะลองใช้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมแรกกันเลยก็จะเป็นเกมแข่งรถโอเคเราได้รถเท่ๆมาละตอนนี้ในจอมันจะมีรูปปุ่ม X อยู่นี่ Y X มีทุกปุ่มเลยให้เราเลือกสำหรับเกมแข่งรถนะโดยแพร่หลายโดยส่วนมากมันจะรองรับจอยเยอะมากเยอะกว่าเกมอื่นเกมแข่งรถที่มันเป็นเกมสนามลองโหลดมาดูนะครับหรือจอยอื่นๆนะครับที่เราต้องการจะเล่นได้รถเท่ๆมาแล้วครับมาเราจะไปแข่งรถกันแล้วเพิ่มเสียงหน่อยก็เกมนี้นะครับจริงๆแล้วเราแทบจะไม่ได้ควบคุมอะไรเลยนะเราก็กดตามเขาแบบนี้นะครับมันก็จะเล่นท่าให้เราแล้วก็โยกตามกดได้ทุกปุ่มนะครับโอเคเกมที่2นะครับก็จะเป็นเกมในเวอร์ชัน8 เมื่อกี้เป็นเกมเวอร์ชัน9นะครับเกมแอดพาร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็อันนี้เขาจะโชว์ขึ้นมาให้นะครับแต่ว่าเราสามารถกดที่จอยได้นะครับผมนะครับสามารถกดที่จอยนะครับสามารถเลื่อนได้นะครับเลื่อนอยากเล่นอยากไปโซนไหนนะครับสามารถเลื่อนได้เลยนะผมก็กดกลับนะครับแล้วก็จะไปที่ตรงเล่นเลยนะครับผมมาลองเล่นคนเดียวครับถัดไปครับเดี๋ยวลองไปเริ่มแข่งมันก็จะมีหลายเกมนะมันก็จะมีทั้งเกมที่เล่นแล้ว smooth นะครับเกมที่เล่นแล้วไม่ smooth นะไม่ smooth ในที่นี้ก็คือการควบคุมนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเกมนี้จะโอเคไหมนะครับในส่วนของการควบคุมนะ เกมนี้ต้องกดนะครับ R RT นะครับผมในส่วนของการควบคุมนะเกมนี้ตัวเวอร์ชัน8นะครับสามารถควบคุมได้แบบ 100% นะมีเบรกนะมีเบรกมีอะไรนะครับก็เข้าโค้งมันนะครับผมถามว่า smooth ไหมนะครับเกมนี้ค่อนข้าง smooth นะในส่วนของการควบคุมนะครับก็จอยไม่ค่อยหนีมือมากนะครับผมก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันนะครับเกมนี้เดี๋ยวเราไปต่ออีกสัก 2-3 เกมนะต่อไปจะเป็น GT Racing นะครับเป็นเกมที่มีโฆษณานะสามารถใช้จอยได้นะครับ 100% ในส่วนของ GT นะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มแข่งดูนะมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับในส่วนของเกมนี้กดปุ่มใดก็ได้นะผมก็จะบอกจอยมานะผมว่าเกมนี้มัน smooth ดีนะครับในส่วนของการเล่นค่อนข้างจะ smooth นะครับมันไม่ค่อยหนีมือมากนะผมในส่วนของการใช้จอยโอเคเดี๋ยวเราไปต่อเกมต่อไปกันนะครับผมเกมต่อไปก็จะเป็นเกม Drag Racing นะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะเดี๋ยวลองดูนะเกมนี้ก็มีโฆษณาเช่นกันนะครับเกมนี้แต่ว่าเกมนี้เราจะไม่สามารถควบคุมหมวดเมนูได้ให้เรากดที่แข่งรถก่อนแล้วก็กดแข่งไปเลยแล้วเราก็มาเริ่มแข่งเนี่ยมันเป็นเกมแนว 2D นะครับใครที่ชอบเกมทดสอบความเร็วนะครับก็แนะนำเกมนี้ได้นะเกมทดสอบความเร็วได้ดีนะเกมนี้โอเคเดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลยนะครับผมก็จะเป็นเกม Real Racing 3 นะครับผมไปดูกันเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Formula 1นะเดี๋ยวเราไปลอง test กันนะสามารถเปลี่ยนมุมกล้องได้แต่ว่าเราไม่ได้เหยียบคันเร่งเองนะครับผมควบคุมทิศทางเองได้ก็มีดูหลังแล้วก็เหยียบเบรกนะครับที่เหลือเขาก็จัดการเองนะครับในส่วนของคันเร่งใครที่ชอบเกมลักษณะนี้นะก็ลองดูนะต่อไปนะครับผมชื่อเกมอะไรไม่รู้ฮะไปหาดูกันเองแล้วกันนะผม โอเคเรามาดูเกมนี้ครับเกม drift ของแท้ของจริงเลยเกมนี้ ใครที่ชอบเกมแนว drift นะมาดูเกมนี้ได้นะมาลองเล่นกับเกมนี้ได้ก็ใครชอบเกมแนวนี้ถือว่ามันนะเดี๋ยวเราไปต่อกับเกมอื่นกันนะผมเกมนี้จะเป็นเหมือนเกมรถกระป๋องอะที่เราเคยเล่นในคอมอะครับรถคันเล็กๆแต่ว่าพอวิ่งไปสักพักหนึ่งมันก็จะมีอาวุธให้เรานะครับเราก็สามารถยิงคู่ต่อสู้ได้ประมาณนั้นนะครับผมโอเคเนี่ยครับเราก็สามารถควบคุมได้เลยนะครับผมแม้เมนูเราจะควบคุมไม่ได้นะครับแต่ว่าเราสามารถควบคุมในตัวเกมได้นะครับรถในตัวเกมได้ มันก็จะมีระเบิดให้นะมีอาวุธให้อ้าวตายซะงั้นจบเลยโอ้โหไปแล้วจ้าชนกระจายเอ้ยนี่ได้ RPG แล้วยิงโอ้ทะลุ โอเคเกมต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูออฟโรดกันนะครับผมเกมออฟโรดใครที่ชื่นชอบแนวเกมที่ วิ่งไต่ก้อนหินวิ่งตามภูเขานะครับลองมาเกมนี้ดูนะ ก็ออฟโรดนะ การควบคุมก็จะใช้อนาล็อกนะครับในการควบคุมก็จะมีการขึ้นลงนะ เกมต่อไปก็จะเป็น Nitro นะครับเกมนี้สามารถควบคุมที่เมนูได้นะครับผมสามารถควบคุมที่เมนูได้นะเกมนี้โอเคผมไปแข่งเลยแล้วกันนะครับผมด่านที่1โอ้โหรถ เราใช่ไหมคันนี้ ชื่อเกมว่า Nitro Nation นะครับผม เกมต่อไปเกมสุดท้ายนะครับผม CarX Highway Racing เนี่ย เดี๋ยวผมจะไป ทำการแข่งเลย ไปที่ Select ไปที่ภูมิภาคมาแล้วก็กดเลือกไปนะครับเนี่ยเราก็สามารถควบคุมได้นะ มีกระจกมองหลังด้วยนะดูดี ในตัดก็มีนะครับเกมนี้ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ในส่วนของเกมแข่งรถโดยใช้จอย X3 นะ ลองดูก็สามารถเล่นได้นะแทบจะครอบคลุมเลยก็ว่าได้นะผมเนื่องจาก เกมแข่งรถนะทำระบบรองรับจอยค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราโหลดมาประมาณ 10 เกมนะครับ อาจจะเล่นได้อยู่ประมาณ6 หรือ 7 เกมนะครับ ประมาณนั้น หรือไม่ก็เล่นได้ทั้ง 10 เกมเลยก็มีนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับ เกมแข่งรถเป็นเกมที่รองรับจอยได้เยอะที่สุดเท่าที่เคยลองเกมหลาย ๆ ประเภทมานะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้ว หากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับ มีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ